ช็อกคนงานก่อสร้างถูกลอตเตอรี่ สองร้อยสี่สิบ ล้านผ่านมา ยี่สิบ ปีชีวิตหักเห กลายเป็นคนไร้บ้านเพราะหลงเพราะหลงเชื่อธนาคารข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของฟรานซิสโก เกเรโร คนงานก่อสร้างชาวสเปนที่ซื้อลอตเตอรี่และโชคดีถูกรางวัลแจ็คพอต หกจุดห้า ล้านยูโรหรือราว สองร้อยสี่สิบ ล้านบาทแต่เนื่องจากเขาไม่มีความรู้ทางด้านการจัดสรรกองทุนเลยทางธนาคารจึงแนะนำการลงทุนจนทำให้เขาสูญเสียเงินเกือบทั้งหมดบ้านถูกยึดกลายเป็นคนไร้บ้านเกเรโรเผยว่าหลังถูกรางวัลเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเขาไม่ได้อยากจะใช้เงินไปโดยเปล่าประโยชน์แต่เนื่องจากเขาไม่มีความรู้เรื่องการจัดการทางการเงินเขาจึงขอคำแนะนำจากนายธนาคารในพื้นที่โดยไม่คาดคิดว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารได้ให้คำแนะนำทางการเงินที่ผิดพลาดแก่เขาซึ่งส่งผลให้เขาสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างเขาเล่าว่าผมเซ็นชื่อเพราะไว้ใจพวกเขา พวกเขาเชิญผมไปทานอาหารกลางวันหลายครั้งแล้วพาผมไปที่ธนาคารเพื่อเซ็นชื่อผมดื่มไวน์ไปสองแก้วและเซ็นชื่อทุกอย่างที่พวกเขาบอกจนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมเซ็นชื่ออะไรเขาไม่เข้าใจเนื้อหาอย่างถ่องแท้ด้วยซ้ำและก็ไม่ได้ใช้เงินที่ลงทุนไปเลยโดยเงินก้อนนั้นเขาได้แบ่งให้ลูกๆทั้งห้าคนอย่างเท่ากันและเก็บไว้เอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และส่วนที่เหลือให้พวกเขาแต่เงินของพวกเขาก็สูญหายไปด้วยเพราะเงินทั้งหมดถูกเก็บไว้ในบัญชีเดียวกันมีการประมาณกันว่าเกเรโรขาดทุนเป็นจำนวนเงินที่ต้องใช้เวลากว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ปีกว่าจะมีรายได้ในฐานะคนงานก่อสร้างจนกระทั่งเขาต้องรับการผ่าตัดเข่าในปีพ.ศ. สองห้าห้าสอง เขาจึงพบว่าเงินในบัญชีแทบจะหายไปหมดฉันไม่รู้เลยว่าตัวเองเซ็นอะไรไปฉันเชื่อพวกเขาอย่างโง่เขลาและมันก็ทำลายชีวิตของตัวเองอย่างไรก็ตามเกเรโรไม่สามารถชำระเงินจำนองของเขาต่อไปได้ซึ่งก็ส่งผลให้บ้านของเขาหลุดจำนองเพราะเขาไม่มีเงินผ่อนส่งจนทำให้กลายเป็นคนไร้บ้านต่อมาเขาฟ้องธนาคารถึงสามครั้งท้ายที่สุดศาลได้ตัดสินว่าพฤติกรรมการลงทุนของธนาคารมีข้อบกพร่องและสั่งให้ธนาคารคืนทรัพย์สินมูลค่า หนึ่งจุดศูนย์หก ล้านยูโรหรือราว สามสิบเก้า ล้านบาทให้แก่เขาและจ่ายเงิน หนึ่งจุดสอง ล้านยูโรหรือราว สี่สิบสี่ ล้านบาทให้แก่ลูกๆของเขาด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ